กราบทักทายสบายดีทุกคน สบายดีตอนแลงแลงมื้อนี้เฮาสิออกหาหอย ออกหาหอยตะหน้าพุ่นละ จักมันสิได้หรือบ่เนาะทุกคน ไปลุ้นเบิ่งนำเดไปกับน้าสาวต้า
สบายดีทุกคน ไปเบิ่งน้ำเดี่ยวทุกคนมันละได้บ่หอยเฮานะเนาะมื้อนี้นะ ไป
ไปกันเลย ไปกันเลย ไป
ผม
ทางไปไฮ่ไปนาเฮาก็ขี้ตมนิดหน่อยหนึ่ง ลมโวยโวย โวยโวยว้าว
เด้ห้องแล้วเด้
ทุกคนฮอดดอนบาด ฮอดดอนบาดเสียวแล้ว เออ
เยอะ
เอาดีๆ ได้ เอาดีๆ ได้
ขุมนี่เด้ซะ
มีขุมอีก เอาคุณ เอาคุณคน
ดีวิต
ชีวิตผม
แหมก้น
หนึ่ง สอง สาม นี่ขุมนี่ทุกคน ไปวิทย์กะบ่เนาะ
ฝนตก
ตอนนี้ก็มาฮอดนาแล้ว
ฝนกำลังสิตกทุกคน
มืดฝนเลย
ทางเตอร์ผู้ตก
มาฮอดหน้านะพอดีฝนตกเลย มาฮอดหน้าแล้วก็ฝนตกนะแห้งมาแห้งมาแล้ว มายังมา มันยังมาบ่ฮอดเฮาเดี๋ยวสิเอาเข้าเบิ่ง นี่ทุกคนมืดๆอยู่ทางนั้น นี่มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว นี่ มาแล้ว
ผู้ป้าใส่
ทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้เฮามาหลบฝนอยู่ในนี่เนาะอยู่แห่งนี้ทุกคนฝนมันตก ก็เลยได้หลบฝนก่อนโทรศัพท์ค่อยบ่ได้กันน้ำใจสิอย่าไปเลยแต่ว่าโทรศัพท์บ่ได้กันน้ำเดี๋ยวมันสิเพ่เอา นี่ ฝนกำลังนี่ สุตา
ฝนตกทุกคนเอ้ย หอยนี่มันสิออกตอนยามฝนนี่แหละทุกคนแต่ว่า โทรศัพท์ผัดกันน้ำมีกันน้ำนะทุกคนก็เลยว่าต้องเศร้าก่อน
เช้าพักท่าฝนอยู่
เราพักทาฝนก่อนฝนฟ้าแล้วจัง
เป็นแผนลงมาเก็บไม้ทุกคน เป็นแผนลงมาเก็บหอย กลางสายฝนเลย ไม่รู้ว่ามันสิได้หรือมันสิบ่ได้โทรศัพท์ก็เสียงแห้งอะไรนะ นะสตา สตาได้จังหน่อยละ
ตอนนี้ฝนก็ตกแห้งทุกคนแต่ว่าถ้าอดใจรออยู่ได้อยู่นะทุกคนเราก็เลยมาลงน้ำตอนนี้เลยเนาะ ตอนนี้เราได้น้อยเลย ทุกคนตอนนี้เราเห็นหอยแล้วทุกคนน้อยนึงนี่ หอยก็อืดอืดนี้
หอยแรก หอยตัวแรก
สองลูก
นี่พี่เดือน้อยก็ได้
หอยน้อยน้อย น้อยใหญ่เขาเก็บไปก่อนแล้ว
ບັນຍາກາດ ອ້ອມພາມາເບິ່ງບັນຍາກາດຝົນຕົກລິນທຸກຄົນເອີຍ. ມີແມ່ນດອກເກັບຫອຍນະ ເກັບຫອຍຄືຊິມີແມ່ນ. ພາມາເບິ່ງບັນຍາກາດເກັບຫອຍນີ້ຍອມ ມື້ນີ້ຍອມນະ ມື້ນີ້ນະ ມັນອາດຊິໄດ້ມີຫຼາຍ ເພາະວ່າຄົນເກັບຫຼາຍໆ ເດັກນ້ອຍເຂົາມາເກັບຫຼາຍຄົນນະຮະ. ທາງພຸ້ນເດັກນ້ອຍເຂົາມາ ກຳລັງມາເກັບນະ ຫຼາຍຄົນປະນະ. ນະທຸກຄົນ ເດັກນ້ອຍເຂົາຫານະ. ມີໄດ້ບໍ່? ມີໄດ້ ມີໄດ້ຄືດຽວຫັ້ນແຫຼະ ອັນນີ້ກະ. ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเรามาตากฝน ຊຸ່ມເຢັນ ຊຸ່ມເຢັນທຸກຄົນ ມາຕາກຝົນ ບັນຍາກາດດີ บรรยากาศโคตรดีเลย ตากฝนนี่โคตรดี เสียงกบเสียงเขียดก็ฮ้องจ้อแจ้จ้อแจ้ ນີ້ ທຸກຄົນ ຕັດພາບມາຮອດນີ້ນະ ຂ້ອຍຮອດໄຮ່ແລ້ວ ມາເກີເປັດເກີໄກ່ເກີໝູແລ້ວທຸກຄົນ ເພາະວ່າຫອຍເຮົາກະໄດ້ໂມຄະໄປເນາະ ມັນຫາບໍ່ໄດ້. ນີ້ ຫອຍນະໄດ້ຈັກໜ່ວຍລະ?
ໄດ້ຫ້າໜ່ວຍ ຫ້າໜ່ວຍ ຫ້າໜ່ວຍສ່ຳນີ້
ໜ່ວຍສ່ຳນີ້ ສ່ຳນິ້ວກ້ອຍນີ້.
ມາ ມາທຸກຄົນ ເກືອໝູ. ເກືອໝູສອງຖ້ວຍ ສອງຖ້ວຍ.
ຝົນຫ້ຳມັນເດ້. ເຂດນະໄຂ່ຫຼາຍເທົ່າໃດ ມັນເປັນລູກມັນຊ່ຳຊິຊ້ອນ.
ຟ້າວຮ້ອງ.
ຕາຊູມນະ.
ໂອ້ຍ ຟ້າວຮ້ອງ.
ລູກມັນໄປເຊື່ອໝົດ. ດ້ວຍ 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 ດ້ວຍ.
ລູກມັນກະສີ່ຕົວ.
ມັນເລີ່ມກິນຫ້ຳແລ້ວເນາະ ລູກມັນ.
ຕຸ້ຍເປັນຕາແພງອີ່ຫຼີ.
หมายถึงลูกหมูไอ้ตุ้ยเป็นตาแพง
ส่วนคนละ
คนมีเป็นตาแพง คนละเป็นตาซัง ส่วนคนละเป็นตาซังนะ ภารกิจเราวันนี้เรียบร้อย เมือหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮือนพุ้นละทุกคน
บรรยากาศหลังฝนตกทุกคน ซุ่มเย็น ธรรมชาติงามๆ อันนี้หมากนัด สับปะรด ยังไม่สุกเลยค่ะ อันนี้น้องติ๊กหน้าเขี้ยวปิด <laughs> สับปะรดดิบ ว้าว ลูกนี้ หัวยุ่งจังเลยลูกนี้นะ
หัวฟู
ไป
กลับบ้านค่ะ ไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กลับบ้านกันเลย ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ สวยงามหรือว่าสุขลาบลม
บ่ฮู้ว่าแข้วจะเหี่ยหรือไม่นะเนี่ย
มาทุกคน ข้อยสิดังไฟนึ่งข้าว มาฮอดเฮือนแล้วจ้ะ มาฮอดเฮือนแล้ว แล้วก็ดังไฟนึ่งข้าวกันเลย
ໜ້າເປັດນີ້ເດີ ໜ້າໄຫຼອອກມາ.
ເອົາແລ້ວເພິ່ນ
ເອົາໜ້າປອກນີ້ ໄປມາ.
ເຈົ້າເປັນປີ້ງເປັດນີ້ ມັນຍັງນ້ອຍຢູ່ ມັນເຍອະຈັ່ງປີ້ງ. ເກີດແລ້ວແມ່ເປັດ
ບໍ່ນະ
ມັນໄປຊະຊະ.
ຕອນນີ້ເຮົາກະຊິເອົາເຂົ້າລົງເຊີໂຫດແລ້ວທຸກຄົນ ອຸ່ນເຂົ້າເຢັນ ມື້ນີ້ອຸ່ນເຂົ້າເຢັນ.
ອີສາເຊີ.
ລະຫວ່າງນີ້ຂ້ອຍກໍຂໍໄປອາບນ້ຳກ່ອນທຸກຄົນ ເພາະວ່າສະພາບເປະ ເປະໝົດເລີຍ ຄືເປະ. ດຽວໄປອາບນ້ຳ ໄປອາບນ້ຳແຕ່ງໂຕແລ້ວກະຊິມາປີ້ງໂອກິນນະຈ໊ະ.
ตอนนี้ข้าวเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วทุกคน ດຽວຂ້ອຍຊິໃສ່ເຂົ້າກ່ອນ. ຄວັນເຂົ້າ. เราจะมาปิ้งโอกันทุกคน ນີ້ ດຽວຊິປີ້ງໂອກິນ. ຄວັນ ຄວັນໄຟ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍປີ້ງໂອເຮົາກໍສຸກຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນະ. ດຽວຊິເອົາໄປກິນ ບັດນີ້ກໍສຸກແລ້ວແລ້ວ. ທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບຄລິບພຽງແຕ່ເທົ່ານີ້ເນາະ. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງຟີມເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປແດ່ເດີ. ບາຍບາຍ ໄວ້ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ.